One day farm กับที่นี่เลยค่ะ ฟาร์มรักมั่นคงพิษณุโลก เมื่อคืนฝนตก ทำให้ทางเข้าเนี่ยมีน้ำเต็มไปหมดเลย พวกเราก็เลยต้องเดินลุยน้ำกันเข้าไป และนี่เราเข้ามาอยู่กันในฟาร์มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยไก่กันแล้วนะ พอเปิดประตูปุ๊บไก่มันก็รีบวิ่งออกมาเลย ตกใจสิครับ จังหวะนี้มีเด็กกลัวไก่หนึ่งอัตราจ้า
เอนด้าอีลุยทำให้ดูค่ะ นี่เอนด้าทำ
สำหรับไก่ที่เห็นนี่คือไก่ไข่ค่ะ ไก่เหล่านี้ชอบกินข้าวโพดมากเลย มันก็จะรีบวิ่งเข้าไปหาข้าวโพดเลยนะ ถ้าเราถือข้าวโพด
นี่ไง เห็นไหม ไม่เจ็บเลย ประคองไว้ ประคองไว้เออเก่งมาก
และนี่คือลูกเจี๊ยบค่ะ เป็นลูกของไก่บ้านนะ แม่เขาดุมากเลย เราไม่กล้าจับเองต้องให้โกลุยเข้าไปจับให้
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหน่อย
เอาไหม อันนี้ไม่จิกเลย เห็นไหม ไม่จิกน้อง ไม่เจ็บเลยค่ะ อ่า ลองดูลูก ลองดู
น้องเป็น baby เป็น baby เลยเนี่ย
เออ เห็นไหม
อ่ะยิ้มยิ้มหน่อยลูก
เป็นลูกเจี๊ยบเลยอ่ะ
เอาไปแล้วไป
หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปในคอกไก่ไข่ค่ะ ข้างในนี้จะมีไข่
นี่ไง
อยู่ด้วย เป็นไข่จริงๆเลย่นะ
นี่ก็ไข อุ้ยมีเต็มเลยอ่ะ อุ้ยไข่เต็มเลย ไข่เต็ม
โกลุยบอกว่าไปเอาตะกร้าเลย ไปเอาตะกร้ามาเก็บไข่เลย เด็กๆก็รีบวิ่งไปเก็บไข่เลยค่ะ
นี่ไงมาแล้วจริงๆ นี่ไงไข่มาแล้ว
เราเลี้ยงแกะเอาไว้เพื่อจะกินหญ้าไง
มีกี่ตัว มีกี่ฟอง
กินหญ้าให้ต้นไม้งาม
เพิ่งออกไข่มาเลย ไก่ตัวหนึ่งมันออกได้กี่ฟองอ่ะเจ๊
วันละใบ
วันละใบเหรอ
หลังจากเราเก็บไข่เสร็จก็เห็นแม่ไก่ขึ้นมาอยู่ในตะกร้า
แล้วพอมันออกปุ๊บมันจะออกไปเลยไหมหรือมันต้องนั่ง
ก็เลยยืนดู แล้วสักพักไข่ก็ออกมาจริงๆด้วย
ต่อให้ล้วงไปหยิบมันก็ไม่จิก นี่ไงลงมา
นี่ไข่สดมากๆเอนด้า กิบกิบกับกับ
และนี่คือทางเดินไปบ้านกิ๊บกิ๊บกับกับนะคะ กิ๊บกิ๊บกับกับคือเป็ด เราจะเรียกกิ๊บกิ๊บกับกับกิ๊บกิ๊บกับกับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะว่ายมาหาเรา
ป๊าป๊าเอากินมาด้วย ระวังมดที่พื้นด้วย
อะไรมดเขาเดินไป
อ่ะเอาข้าวโพดมา มาเร็ว มีอย่างนี้อย่างนี้ กิ๊บกิ๊บกราฟเร็ว พะโล้ที่ไหนพะโล้เร็วพะโล้
โอ้ยสามตัว
เนี่ยมันมองเห็นไหมนั่นแหละพะโล้เห็นไหม พะโล้เร็ว พะโล้ พะโล้
เราอยู่ไหนอ่ะ
นู่นไง
ปากจะซีดๆที่สุด
ใช่ใช่
เดี๋ยวอุ้ยนี่ไงเทนเทนเดินมาหา นี่ชื่อเทนเทน say hello เทนเทน
เข้าไหมนะ
จับได้ลูก
จับได้ลูกแตะได้ลูกโอ้ยเห็นไหม
เข้าไหม อุ้มเข้าไปแบบไปอยู่กับน้อง
เทนเทน
นี่
เทนเทน
ไปอยู่กับน้องปะ
เนาะ มีคนหนึ่งชื่อน้องดาว say hi to น้องดาว เฮ้ยน้องดาวเดินมาหาด้วยอ่ะ
จับได้จับได้เลย
จับได้ลูกเอ้ยเห็นว่าน้องดาวชอบน้องดาวชอบเด็กอืม
เห็นได้อย่ากลัวมันสิหนูกลัวมันมันก็กลัวหนูเนี่ย
ใช่ เนี่ยโอ้โหเห็นไหม นี่ชื่อเทนเทนเรียกเทนเทนได้ อืมน้องดาว ยืนดิยืนนิ่งเลย คุยด้วย
ตัวนี้คือเป็นผมคุยคุยแบบ
ใช่นี่ชื่อเทนเทนนี่ชื่อน้องดาว
ทอดเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูหงุดหงิดอะ
ใช่ไหม ผู้ชาย
ตัวเอง
เทนเทนผู้ชายน้องดาวผู้หญิงน้องตุลผู้ชายน้องตุลก็อยู่ข้างในสีน้ำตาล
มีเนาะมี
แม่กินหญ้าอยู่แม่กินฟางอยู่ หืม
แม่ของ
เป็นไงบ้างกันด้านนุ่มไหมปกติเราไปสวนสัตว์ไม่กล้าจับนี่
กลัวไหมไม่ต้องกลัวมันไม่กัดนี่นะเอาหมูปิ้งให้นะมันดมดมยังไม่กินเลยมันไม่กินเนื้อคนมันไม่กินเนื้อ
มือเองเลยจับได้เลย
มันไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยกันลูกอืม มันเป็นมังสวิรัติ
จับไปเลยลูกทั้งวันมีเวลาทั้งวัน
เขานึกว่าเรา เขานึกเขาเขานึกว่าเพื่อนเพื่อนเรา
ใช่
เขานึกว่าเราเป็นเพื่อน
อุ้ยเมื่อกี้เข้ามาเห็นเคียหน้าตัวเกือบเท่ากันเลยชอบเลยใช่ไหมไม่กลัวเลย
จะบอกว่าถ้าเป็นเป็นยืนสองขาสูงกว่าเคียนได้
เลี้ยงตัวอะไรดีเนี่ย
ตุนกินกล้วยไหมลูก
มันกินได้เหรอ
ได้
กินได้ดิมันก็เป็นธัญพืชไงมันก็เป็นเปลือกไม้ไฟเบอร์เหรอ
ทำไมจ๊ะ ทำไมจ๊ะ
แต่มันจะมียางๆหน่อยนึง
ทำไมจ๊ะ กินจ้ะ
นี่ไง
ขมว่ามันขม
เฮ้ยมันชอบมันกินทั้ง
กินแล้วนี่ไงกินแล้วกินเปลือกกล้วย
ได้ไหมให้ตัวนี้ไหม
เอ้ามันไม่กิน
ไปไหนอะ
ไม่กินถั่วลิสง
ตัวนี้ไงไหมคุณเข้ามาสิเข้ามาสิ
ปล่อย แล้วก็เศษอาหารมันก็จะร่วงลงไปข้างใน ขออนุญาตนะเดี๋ยวทาง อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้กบออกมาจะให้กบ
กัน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  สองอันนี้มันไม่ได้เชื่อมกันใช่ไหม
ไม่เชื่อม ก็คือใช้ใช้
หัวหัวหัว
ลุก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 
ยางรถยนต์นี่แหละนะ วางก็ไปไหนไม่ได้แล้วข้างล่างเป็นปูน
อู้ตัวเบอเริ่มเลย
ใช่
ใช่แล้วก็คือจะกินตัวที่ตัวใหญ่ก่อน
คือเราจะกินตัวใหญ่ก่อน
ใช่เอาเอาเอา ปลาเยอะมากเลยนะ
ไหมเนี่ย
ไม่เป็นโอ้โหกบมันไม่กัดด้วย
เคน่าเคน่าดูเจ๊เจ๊
มันนิ่มจัง
เออ มันนิ่มด้วย
เนี่ยเคน่าเคน่าดูเจ๊เจ๊จับเค
นี่เหมือน
นิ่งนิ่งไม่ใช่
น่าเจ๊เจ๊จับ
อ๋อ
นิ่ม
กบด้วย
มันนิ่ง
ดูดิเจ๊เจ๊จับด้วยหนูมาจับด้วยนะ
เก่งนะเนี่ย เออ กล้าหาญตึงตึงอดทนตึงตึง
ไม่พอสัตว์ใหญ่กล้าพอตัวนี้ไม่กล้าไอเนี่ยตัว
เอาอีกแล้ว
รักสัตว์มีวินัยกล้าหาญรักสัตว์มีวินัย
ใหญ่กลัวตัวเล็กก็กล้า
นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพวกเรามากๆค่ะ เด็กๆสนุกมากกับการได้เล่นกับแกะ ได้เก็บไข่ ได้ทำนู่นทำนี่ในฟาร์มนี้ พวกเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองเจ๊ลุยและพี่สาโรจน์มากๆที่เปิดฟาร์มให้พวกเราเข้าไปเล่นข้างในกัน ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนก็ตาม แต่พวกเราก็สนุกมากเลย
ขอบคุณค่ะอีลุยกับเตี่ยสาโรจน์เดี๋ยวเราจะกลับไปหานะคะ